นี่นะครับนักตะกร้อพันท่านะครับ
พี่จำเหลี่ยมผมได้ไหมเนี่ย ผมเอาฝั่งไหนต่อจำได้ไหม ราคา ลอง โอ้ยเยี่ยม
11-10ครับ โอ้ต้องเก็บรายละเอียดทุกช็อตแล้วนะครับเกมอย่างนี้ครับ อิดเสิร์ฟออกหรือเปล่าว่าไงครับ ลงนะครับลูกนี้ครับโอ้โหได้แต้มครับขึ้นแท่นเลยครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับ โอ้ดีจี้มาทางเดียวเลยนะครับออยร้อยเอ็ดครับมีปัญหาชัดเจนแล้วครับ โอ้ ต้องยอมรับสภาพไปหรือเปล่าครับทางด้านทีมงาน เดินสายครับบอลน้อยครับจะปิดเกมหรือไม่ครับอิดพันท่าครับ เอาละครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับมาดูกันครับ12-10แต้มครับ อีกแต้มเดียวจะเกมครับเป็น match point ครั้งที่1ครับของทางเจ้าอิดครับเสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับ เอาละครับออยจะขอเสิร์ฟครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ไปเปลี่ยนไปเลย
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับไม่มีอะไรจะเสียครับเสิร์ฟไปลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับโกบนขึ้นมาอิดเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาละครับต้องล็อกร้อยครับ ฝั่งนู้นอีกแต้มเดียวจะเกมครับเป็น match point ครั้งที่2แล้วครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับมาลุ้นกัน เกมไม่เกมครับเจ้าอิดครับจะเสิร์ฟในช็อตนี้ครับ เอาละครับตอนนี้ครับทางด้านบาสหนูผีครับออกมา เอาละครับ เอาละครับลูกนี้เสิร์ฟมายังเปิดหัวนะครับออยครับขึ้นมาครับบอลน้อยชงเองกินเองโอ้โหเตะได้ไงครับลูกนี้ครับสุดยอดจริงๆครับเตะได้เฉยเลยครับ
ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อเลย
โทรศัพท์ได้ยัง
เอาอีกแล้ว
ไม่โทรศัพท์ขอให้ยัง
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมไปตามเอาพี่
เอาละครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่หมดนะครับไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับตอนนี้ต้องการแต้มอย่างเดียวครับทางด้านทีมงานครับออยร้อยเอ็ด เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้เสิร์ฟออกครับ
ไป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  ไปไปไป
เอาละครับตอนนี้ครับ ฝั่งนู้นเป็น match point ครั้งที่3แล้วนะครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับ12-10ครับลูกเสิร์ฟของโกบน เสิร์ฟลูกนี้พลิกเอมาจะเปิดเข่านะครับชงเองกินเองครับลูกนี้เรียบร้อยครับ ศิริศักดิ์อนุรุณครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ
บอลนี่ตัวเสียบเลย
นี่เตะลำบากนะครับดูลูกเสิร์ฟครับต้องมาแล้วครับชั่วโมงนี้ครับ
ชี้ตัวเตะเลยชี้ตัวเตะเลย
จี้ไปใส่เจ้าอิดครับเอาละครับโกบนชงขึ้นมาครับอิดเตะลูกนี้โอ้ ได้นะครับลูกนี้ครับแม่อิดพันท่าครับ สุดๆจริงๆครับ ต้องบอกว่าเป็นการปะทะกันครับของซุปเปอร์สตาร์ TikTok ครับ
ไปนะต้องเพียนตะกัว
12-10 แต้มครับ match point ครั้งที่3ครับ เสิร์ฟเปิดหัวนะครับเจ้าออยร้อยเอ็ดชงขึ้นมาหน้าตาข่ายลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้นี่นะครับถ้าออยร้อยเอ็ดมั่นใจเมื่อไหร่ครับก็มีโอกาสที่จะล็อกได้ครับ อยู่ที่ความมั่นใจของเจ้าออยครับต้องมั่นใจนะครับ
ไม่ลองไหม
เอาละครับ ศิริศักดิ์อนุรุณครับบอลน้อยครับ ลูกนี้ไปยังเปิดนะครับโกบนต้นชาลีครับหน้าตาข่ายเตะลูกนี้หายครับ พยายามจี้ไปใส่ทางด้านเจ้าอิดครับแต่ว่าไปเข้าเท้าของโกบนครับ ฝั่งนู้นครับ match point ครั้งที่4ครับ12-10 แต้มครับ เจ้าอิดเสิร์ฟลูกนี้ย้อยมายังเปิดนะครับออยต้องลากเล่นเองจังหวะนี้เรียบร้อยครับล็อกได้อยู่ครับ5 match point ไม่เกมนะครับทางด้านฝั่งอิดกับโกบลนะครับ โอ้โห ตื้อไปเรื่อยๆครับบอกว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ10-12ครับพี่วชีเชียงใหม่มาเชียร์แล้วครับลูกนี้เอาโกบอลโอ้ยลูกนี้ไกลไปเกี่ยวได้หรือเปล่าไม่ได้ครับลูกนี้ครับโอ้โห พยายามจะงัดขึ้นมาครับบอลน้อยครับ นิดเดียวครับฝั่งนู้นครับเป็น match point ครั้งที่6แล้วครับเกมไม่เกมครับ คะแนนอยู่ที่12-10ครับโกบนเสิร์ฟมาครับบอลน้อยเปิดหัวออยร้อยเอ็ดชงขึ้นมาบอลน้อยเตะลูกนี้ไม่พลาดครับล็อกได้อีกครั้งหนึ่งครับ6 match point ไม่เกมครับฝั่งนู้นครับ เอาละครับฝั่งนี้ต้องการจุดเปลี่ยนครับจะมีจุดเปลี่ยนหรือไม่ครับในจังหวะการเล่นครับ
เอาไป
จุดเปลี่ยนของเกมครับจะมีหรือเปล่าครับ
เก็บแล้วน้องเอ้ย
ต้องคุยกันแล้วครับตอนนี้ทางด้านทีมงานสอสะพานแพงครับ 10-12ครับเสิร์ฟไปครับโกบนยังเก็บไม่ได้ครับเจ้าอิเตลูกนี้หายเหมือนกันครับ โอ้อิดต้องบอกว่าฟิตจริงๆครับไม่ยอมง่ายๆครับ แม่ ใช่ครับแฟนๆบอกมาครับถ้าออยเปิดได้เมื่อไหร่ครับก็ไม่มีพลาดครับแต่ว่าถ้าฝั่งนู้นนะครับหาเหลี่ยมเสิร์ฟนะครับก็พยายามที่จะเจาะทางด้านเจ้าออยนะครับ นะครับ match point ครั้งที่7นะครับ ของทางด้าน ฝั่งอิดกับโกบลนะครับ เกมไม่เกมครับ10-10ครับลูกเสิร์ฟของโกบลครับเหล็งเหลี่ยมเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟลูกนี้หยอดมายังเปิดนะครับบอลน้อยเรียบร้อยครับลูกนี้ไม่พลาดครับ7 ครั้งไม่เกมครับโอ้โห seven not game ครับ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ครับ กองเชียร์ก็ให้กำลังใจครับ FC มาถึงสนามเลยครับบอลน้อยครับ พรุ่งนี้จะมีแบบที่ไทย PBS นะครับ
เขายอมแล้วเขายอมแล้ว มาอยู่ฝั่งนี้เลยเหรอ มาตัวเตะเลย จี้ตัวเดียวจี้ตัวเดียว
10โอ้เสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟของ บอลน้อยครับ พยายามจี้ไปใส่เจ้าอิดนะครับ match point ครั้งที่8นะครับของทางด้าน อิดกับโกบลครับ คะแนนอยู่ที่12-10ครับโกบลเสิร์ฟแปรเลยครับบอลน้อยลากมา1 2เรียบร้อยครับโอ้โห นี่เป็นแชมป์เดี่ยวประเทศไทยนะครับ แชมป์เดี่ยวประเทศไทยครับในรอบชิงชนะเลิศนี้ชนะทางด้าน นักตะกร้อจากประเทศพม่านะครับเมียนมานะครับ นั่นก็คือทางด้านบิงกาลาบาครับ ชื่ออะไรวะเฮ้ยรอบชิงมัน บิงกาลาครับกาลาเมียนมาครับ กาลาจองไดเล
เอา ตัวเดียวเสื้อส้มตัวเดียวน้อง
โอ้เอาละครับ10-12ครับ เสิร์ฟจี้ไปเอ้า เสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับ นิดเดียวครับ เอาละครับฝั่งนู้นเป็น match point ครั้งที่9ครับ เจ้าอิดจะไปเสิร์ฟเองครับ โอ้นี่แฟนๆที่นั่งไม่ติดเลยนะครับอยู่ขอบสนามนี่ยืนลุ้นระทึกกันยกใหญ่เลยครับ โอ้เอาละครับ เริ่มหวั่นไหวเริ่มไหวหวั่นเลยครับต่อทั้งสองฝั่งครับจะออกทางฝั่งไหนครับ ใช่ครับนี่คือคู่เอกนำรายการเลยครับ12-10 แต้มครับเจ้าอิดครับเสิร์ฟปั่นซ้ายมาบอลน้อยเปิดหลังเท้า1 2เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
เรียบร้อย
โอ้โหต้องขออภัยครับยกมือขอโทษด้วยนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับบอลน้อยครับเป็นรุ่นน้องของเจ้าอิดนะครับ อายุน้อยกว่าครับ เอาละครับดูครับว่าใครจะเสิร์ฟวัดได้ครับในจังหวะการลุ้นแต้มครับ
บอลเขายอมแล้วเขายอมแล้วเอาไม่ลงแล้วเย็นกินน้องกิน
12-10ครับเสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดได้ครับโกบนครับหน้าตาข่ายลูกนี้เจ้าอิดเตะหายครับโอ้โห อิดพันท่าครับยังไม่พลาดครับ เจอบอลน้อยร้อยลีลาครับวันนี้ match point ครั้งที่10นะครับของทางด้าน ทีมงานอิดโกบลครับ10 match point นะครับเพราะว่ามีโอกาสเกม10 ครั้งครับแต่ยังทำไม่สำเร็จนะครับ คะแนนอยู่ที่12-10ครับลูกเสิร์ฟของเจ้าอิดนะครับ เอาละครับเหลงเหลี่ยมเสิร์ฟไปทางไหนเสิร์ฟลูกนี้โอ้ยอ่อนยังกูโอ้ยยังเก็บได้ครับมานิ่งในจังหวะนี้ต้องได้แล้วครับล็อกไม่อยู่ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับบอลน้อยครับโอ้โหนี่ต้องนี่ โอ้ยต้องนี่อย่างนี้แล้วนะครับถึงจะอยู่ครับไม่งั้น จะแย่แน่ครับรอจุดเปลี่ยนเกมครับจุดเปลี่ยนเกมอยู่ที่ไหนครับ จะมีหรือไม่ครับบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ เอาละครับต้องมีคาถาแล้วครับ
ตัวเดียวเลย
ลูกเสิร์ฟไปไม่เอายังเก็บไม่ได้ครับโกบนขึ้นมาเจ้าอิดพันท่าเตะลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหยังล็อกกันไปล็อกกันมาครับยังไม่มีแต้มเคลื่อนไหวนะครับแต้มนี้อยู่กันยาวนานจริงๆครับมาราธอนเลยครับต้องบอกว่าเตะได้เตะดีเตะกี่ทีไม่มีพังเลยครับ คะแนนอยู่ที่12-10แต้มครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับ match point ครั้งที่11นะครับ match point ครั้งที่11นะครับ เอาละครับโกบลจะเสิร์ฟมาครับในช็อตนี้ครับลูกเสิร์ฟลูกนี้มาที่มาทางออยครับจับ1-2หน้าตะข่ายบอลน้อยไม่พลาดครับ โอ้โห11ครั้งไม่เกมครับลืมเอาแต้มเกมมาหรือเปล่าครับทางฝั่งนู้นครับอีกโกบลครับ โอ้ยนี่นะครับ สงสัยลืมเอาแต้มเกมมาครับ เอาละครับนี่ครับ ต้องคิดว่าเหลี่ยมไหนที่เสิร์ฟได้แต้มดีที่สุดครับในจังหวะการเล่นมาครับ
บอลจี้ตัวเตะเลยบอล จี้เตะนะจี้เตะ
10-2 เอ้าลูกเดียวโอ้ยได้จนได้ครับ11-12ครับเล็งอยู่นานครับเหลี่ยมเสิร์ฟครับจุดเปลี่ยนเกมอาจจะมาหรือไม่ครับอีกแต้มเดียวจะเสมอครับอีกคะแนนเดียวจะเสมอครับตอนนี้ครับ11-12แต้มครับ โอ้จะทำสำเร็จหรือไม่ครับเอาแล้วครับโอ้เจ้าอิดพลาดจนได้ครับ คือจากที่บอกครับอิดไม่ใช่ตะกร้อสายชิงเงินรางวัลนะครับเป็นตะกร้อถ้วยนะครับ โอ
ตัวเดิ้มตัวเดิมบอลตัวเดิม
เอาแล้วครับเห็นจุดหรือเปล่าครับ อีกครั้งหนึ่งครับไปยังเปิดได้ครับมีลูกเกี่ยวหรือไม่ครับจังหวะนี้เตะหายครับ จิตพันท่าบอกไม่ยอมง่ายๆครับโอ้
ไอ้เผาไปเล่นฝั่งไหนไอ้เผา
แมตช์พอยต์ครั้งที่12ครับ12-11ครับเจ้าอิดจะเสิร์ฟครับลูกนี้ครับเสิร์ฟมาครับบอลน้อยจับเองเล่นเองเรียบร้อยครับลูกนี้ครับชัดเจนครับเอาละครับ ศิริศักดิ์อนุรุณครับต้องลากเล่นเองเลยครับในจังหวะอย่างนี้ครับ ต้องการแต้มตีเสมอจะทำได้หรือไม่ครับโอ้มาลุ้นกันเลยครับ
บอลบอลบอล
จุดเปลี่ยนเกมครับ
เดิมเนี่ยตัวเดิมตัวได้แต้มเนี่ย
12 ครั้งไม่เกมนะครับฝั่งนู้นครับ ไม่แน่ใจว่าลืมเอาแต้มเกมมาหรือเปล่าครับ
ตัวได้แต้มเนี่ยบอล ตัวได้แต้มเนี่ยตัวได้แต้มเนี่ยไม่แน่นหรอกไม่แน่นหรอก ไม่แน่นหรอก
ลูกนี้เสิร์ฟไปอ้าวโอ้ไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อจริงๆครับ Mission Impossible ครับปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้ครับไม่อยากจะเชื่อครับ12เท่าครับโอ้12-12ครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับอีกคะแนนเดียวจะเกมแล้วนะครับตอนนี้ครับเป็นทางด้านบอลน้อยกับเจ้าออยร้อยเอ็ดครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับโอ้โหเหลือเชื่อครับฝั่งนู้น12 match point ไม่เกมครับฝั่งนี้เป็น match point แรกนะครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับ โอ้มาลุ้นกันครับ
เกมไปเลยเกมไปเลยบอล ตัวเดิมตัวเดิม
เกมไม่เกมครับเสือไปลูกนี้ยังเปิดได้ครับมีลูกเกี่ยวหรือไม่ครับจังหวะนี้จิตพันธาเตะลูกนี้โอ้โห match point ครั้งแรกยังไม่เกมครับโอ้โห เอาละครับบีบหัวใจกองเชียร์แล้วครับ บีบหัวใจกองเชียร์แล้วนะครับตอนนี้ครับ โอ้โหต้องบอกอย่างนั้นครับฝั่งนู้น12 match point ไม่เกมนะครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับจะเป็นเลขอาถรรพ์หรือเปล่าครับเลข12ครับทางด้านอิดกับโกมลครับ เอาละครับ โอ้12เท่าครับออกใครก็ได้แล้วครับตอนนี้ครับฝั่งนู้นจะได้เสิร์ฟครับเพื่อลุ้นครับโกมลครับ 12 ต่อ 12 ครับ เสิร์ฟติดตาข่ายครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ใครดีใครได้ครับ ใครดีใครได้ครับ อยู่ที่ใจครับ วัดที่ใจครับ คู่นี้ครับ วัดที่ใจแล้วครับ ใจใครดี ใจพี่ใจน้องเลยครับ โอ้โห วัดที่ใจแล้วครับ เอาละครับ ที่เดิมหรือไม่ครับ จุดที่ได้แต้มครับ
ฮะ
โอ้โห
เนี่ย ขามมาอยู่ฝั่งนี้ต่อสอง
อีกแต้มเดียวจะเกมครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่ 2 ครับ ของทางด้านศิริศักดิ์ อนุรุณครับ ลูกนี้เสิร์ฟไป ลูกนี้เอาเปิดได้ครับ จังหวะนี้ จังหวะไกลไป เตะลูกนี้หายเหมือนกันเลยครับ อิฐพันท่าไม่ยอมครับ 2 แมตช์พอยต์ยังไม่เกมครับ ฝั่งนู้นจะขึ้นแมตช์พอยต์ครั้งที่ 14 ครับ โอ้ ฝั่งนู้นแมตช์พอยต์ครั้งที่ 14 แล้วนะครับ
ล็อก ล็อก ล็อก
เอาละครับ ลูกนี้ครับ แม่ 14 ครั้งครับ 14 อีกครั้งหรือเปล่าครับ ต้องบอกอย่างนั้นครับ สำหรับทางด้านอิฐกับโกมลครับ โอ้ บีบหัวใจกองเชียร์จริงๆ ครับ ใครเชียร์ใครครับคู่นี้ครับ บีบหัวใจสุดๆ เลยนะครับ เอาละครับ กดดันทั้งคู่เลยนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นครับ
ระวังเส้นขวา เส้นขวา
12 ต่อ 12 ครับ โกมลครับ จะเสิร์ฟในช็อตนี้ครับ เสิร์ฟติดเน็ตครับ ลูกนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ 14 ครั้งไม่เกมครับ โอ้ 14 ครั้งจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับ ทางด้านบอลน้อยครับ ศิริศักดิ์ อนุรุณครับ ในแมตช์พอยต์ครั้งที่ 3 ครับ เกมไม่เกมครับ ลูกนี้ครับ โอ้ เกมไม่เกมครับ ขออนุญาตกองเชียร์ครับ ถอยหน่อยครับ ขอดูลูกเสิร์ฟหน่อยครับ ลูกนี้ครับ ป๋ากัดครับ ครับ ขอดูลูกเสิร์ฟของบอลน้อยหน่อยครับ
ทีมงานจุดไคลแม็กซ์จะอยู่ที่ลูกนี้นะครับ
ครั้งที่ 3 ครับ เสิร์ฟลูกนี้ อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับ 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 ไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ครับ Mission Impossible ครับ ปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้ครับ บอลน้อยครับ ศิริศักดิ์ อนุรุณครับ เสิร์ฟกินรวดเลยครับ